สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ วันนี้ต้องเอารถลงก่อนครับ ที่จริงคันนี้ต้องเอาไปส่งที่ชลบุรีนะครับบ้านบึง แต่เนื่องจากว่ามีงานด่วนครับ ต้องไปย้ายเทรลเลอร์รถเกี่ยวเครื่องพังที่ทวัดบุรี ก็ต้องเอารถคันนี้ลงก่อน นะครับ โอ้ เอาลงก่อน ล้อหลังมันจะพ้นหรือเปล่าเนาะจะลงได้หรือเปล่าเนี่ยมีแรงลงหรือเปล่า วินมันไม่เร็วไงประเด็น ใส่จังน้อยใส่จังน้อย น้อยเดียวน้อยเดียว พอขึ้นขึ้นขึ้น เออ จะขึ้นหลายน้อยขึ้นน้อย ฮึบไม่ได้ไม่มีแรงลงเห็นไหม นี่คือปัญหา นี่คือปัญหานะตอนนี้นะ ปัญหาของของรถเจ้าก้านกล้วยคืออย่างเงี้ย เนี่ยพอพ้นอย่างนี้มันไม่ลงเดี๋ยวประเด็น ทำยังไงเนาะวะ มันหมดแรงอ่ะหน้าก็ทิ่มดิน เอารถไถแล้วดึงลง หรือยังไง ใช้ไม้งัดบ่ นี่คือประเด็นเลยเนี่ยคือปัญหาเลยเนี่ย ยังไงดี รถไถแล้วโมแดงเอารถไถมา รถไถดึงลงก่อน ยังไงก็ต้องใช้ รถไถก่อน แล้วคันนี้มันก็ขยับเขยื้อนไม่ได้ด้วย เอามันไปไหนอีกล่ะ บอกไปเอารถไถ เอาไปไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย หัวแดงมึงไปปลดหรือยัง อย่าไปปลด อย่าไปปลดแหม มึงเอารถไถดึงแล้วมึงก็ต่ำไทยรถไถตัวปลดไป เอารถไถมา ดึง รถไถมาดึง ดึงไปน้ำเอานี่ไปน้ำแหมเอาไอ้วินดึงไปน้ำ ไปรถไถไป มันจะพ้นหรือเปล่าลงพ้นท้ายหรือเปล่ารถไถ เราต้องใช้วินเป็นตัวช่วยนะยกไปนี่ขึ้น อ่า ดึงพอมันพ้นแล้วก็รถไถออกมาหลบออกมาแค่นั้นแหละ ตะขอเห็นไหมตะขอมัน เออ เออ ไป เออไปเดินหน้านิดนึง เลี้ยๆขาดเด้ออย่าดึงแห้งนะ ค่อยๆเลี้ยมันไหลมาเข้าใจปะ ไอ้กะที่ย้อนย้อนวินน้ำ เบาๆเบาๆเกียร์หนึ่งนะเกียร์หนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกียร์ถอยด้วยนั่น เบาๆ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  เออค่อยๆเลี้ยเบาๆเบาๆ พอพอพอเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เอาไปค่อยดึงไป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  ดึงไปดึงไป เอาดึงดึง ดึงดึง ดึงไหม พอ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  ดึงอีกหน่อยอีกหน่อยเดี๋ยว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  เอ๊ เบรกมือตอนที่ดึงเนี่ยมันไม่มันยังไม่มีลมหรือเปล่า หรือว่าลืม ความผิดผมเองหรือเปล่าเนี่ยลืมดึงเบรกมืออันตรายนะเนี่ย ใช่ไหม โอ้ย ชิบหายแล้วลืมดึงเบรกมือ ไปไอ้ลืมดึงเบรกมือ ความผิดตัวเองเบาๆเด้อแดงเด้อเบาๆเด้อ เบาๆเด้อ ดึงไป ค่อยๆค่อยๆเบาๆ อ่าดึง พอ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 มาดิพอแล้วพอแล้วถอยมา ไหลแล้วไหลแล้ว พอแล้วพอแล้ว เอาออกเอาออก เอาออก เออ ออกเลย ออกเลยโอ้อันตราย ต้องมีมันต้องอืมมันต้องมีวินไฟฟ้าสักตัวหนึ่งอ่ะ เอาไว้ดึง เอ๊ะผมจะต้องคิดยังไงวะคำนวณยังไงมันถึงจะต้องใช้วินตัวเดียวได้ จะเดินหน้ารถออกก็ไม่ได้มันเนี่ยมันติดไอ้นี่ หรือว่าเราจะยกอันนี้ขึ้นนิดหนึ่งก็ไม่ได้มันล้อมันอยู่ตรงนี้พอดี ชักบันไดเข้าแล้วยกเออเนาะ เราชักบันไดเข้าแล้วยกขึ้นแล้วก็เดินหน้าออกไป หนุนล้อเอาไว้หนุนล้อหน้าเอาไว้แล้วก็เดินหน้าไปได้อยู่เออ เอา เอาไปเอารถไถมาไหมล่ะว่ายืนคัดอยู่นี่เอานี่ไปเก็บ เก็บนี่เก็บไปทีไปเนี่ยทีไปเนี่ย ทีไปเนี่ย ทีไปนี่ก่อนเออ เอาละเอารถไถออกมาใหม่มันก็ ดีนะที่รถแดงขับรถไถเป็นอ่ะ ไม่งั้นก็แย่ ทำคนเดียว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เพศเสียวจะเดินหนาไหมเนาะ เออ พอพอถอยไปเลย เบิ่งตะโต เออถอยมาถอยมา มันบ่หักพวงมาลัยไหม เออเกือบไปแล้วไปจกเขาเจ้าหักหักหักเดี๋ยวเออหักขวาแหมใบมีดสิไปก่อรถเพิ่นอีก จอมันก็ ที่เดิม เอาพ่อพ่อพ่อมาหันละพ่อพ่อพ่อ พ่อดับเครื่องเลย เออเดี๋ยวอันตรายเดี๋ยวไปเหยียบนั่นเหยียบนี่อีก ขึ้นไปขึ้นไปประจำกัน แขน หนักโทรศัพท์นี่หนักมากเลยปวดไหล่ ไอโฟนหนักจริงๆ ครับ ครับ อ่า โอเค เอาหัวแดงลงมา จอดไปตรงนี้ละ กดสลิง จริงๆแล้วมันมีหลายวิธีอยู่ เดี๋ยวผมจะลองทำใหม่นะ ก็คือหัวมันมาทิ่มลงข้างล่างเหมือนเมื่อกี้เอาขอนหนุนล้อหลังล้อหน้าไว้ พับบันไดเข้านิดนึงยกหางขึ้นแล้วก็เดินหน้าออก ให้ล้อหลังมันมาอยู่ตรงนี้แล้วก็เอาบันไดลง เออเออโอเคโอเคมีหลายคนบอกผมอย่างนั้นแหละเดี๋ยวผมจะลองทำดู สมองมันตื้อมันคิดไม่ออก ตอนนี้ได้แล้วได้สูตรแล้ว ตอนนี้ได้แล้วได้สูตรแล้ว ฮะ ย้อนย้อนสละสลิงอีกเด้ เออเอา ย้อนอีกวะเออโอเค อ่าดึง โอเคระวังหัวเด้อ เหตุงานบ่ให้ประมาทบ่ให้ประมาทเด้ หัวแตกมากกันยากอีก เอาผูไว้นี่เลย เอามาคลองไว้นี่เลย เพราะว่าเขาต้องไปดึงรถอยู่แล้ว เอานอนไว้นี่ก็ได้บักแดงเอานอนไว้นี่ก็ได้เอาตั้งแต่สนเนี่ยมาไว้เนี่ย เอาสลิงนอนไว้หันละ เออเอาตั้งแต่สนนั่นมาไว้เนี่ย เอาละ มันบ่ไปใส่ดอก อ๋อจังไดเขาก็ต้องไปลากรถอยู่แล้ว โอเค ดีครับแอ่งแมงไว้ตรงนี้ก่อนครับนี่ก็จะดึงบันไดขึ้น ชักบันไดเข้าเลย เฮ้ยมันถอยหลังนี่หว่า เฮ้ย มันยิ่งถอยมาอีกเนาะ ติดไหม ไม่ติดโอเค เอามาเอานี่ขึ้นเร็ว